บอล
ครับพี่
สังเกตดูไหม
ใคร
อืมอย่าไปไกลขนาดนั้น
เอาแค่เหลือบๆมอง
สายตามึงสั้นขนาดนั้นเลยเนี่ยถอยมาหน่อย
อ๋อ
ไอ้แจ๊สเนี่ยปรับเปลี่ยนวิถีการใช้ชีวิตกับการทำงานเยอะเลยนะมันมาแต่เช้านะแต่ไม่เข้าพวกเลยนะมันแยกกันไปทำอะไรคนเดียวก็ไม่รู้บทเบิดก็ไม่อ่าน
โอ้ยพี่ผมว่าไอ้การแยกไปคนเดียวแบบบางทีอะเหมือนผมเนี่ยผมก็แยกไปคนเดียวนะไปวิ่งออกกำลังกายฟิตหุ่นไง มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้รู้สึกตัวเองกระฉับกระเฉงโป๊ะป้าโป๊ะป้าป้าโพ่
ไอ้นี่มันแยกแยกตัวไปทำเรื่องส่วนตัวแต่ที่มันแยกไปเนี่ยมันมันไม่เอาพรรคเอาพวกเลยอ่ะเนี่ยแปลกไหมแปลกไหม
ไม่เอาพรรคเอาพวกมาลงการเมืองเหรอ
อืมไม่ใช่ไม่ไม่ใช่พรรคการเมืองพรรคพวก
ตลกดิ
เพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ไอ้ไอ้นั่นไม่เท่าไหร่นะตั้งแต่เช้ามันมานะมันมาเร็วนะวันนี้แต่มันเข้าห้องน้ำเป็นชั่วโมงเลย
เนี่ยป่านนี้นะยังไม่เข้ามาซ้อมมุกซ้อมอะไรกับพวกเราเลย
ชอบคุยอยู่คนเดียว
ใช่พี่หลังๆนี่ผมสังเกตนะพี่นะทำตัวแปลกๆ
เปลี่ยนเป็นคนใหม่หรือเปล่าพี่
คือจะบอกว่าไอ้กะอะไร
เปลี่ยนเป็นคนใหม่หรือเปล่า
ว่ามาเลย
เปลี่ยนเป็นช่วงนี้แหละครับ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ออกใหม่รุ่น limited ฝาเหลืองขวดนี้เนี่ย
ใช่ค่ะพี่ นี่คือ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ใหม่รุ่น limited ฝาเหลืองขวดใหม่
ว่าแล้วแล้วรสชาติล่ะครับยังอร่อยเข้มโดนใจเหมือนเดิมไหมเนี่ย
แน่นอนค่ะพี่หนูลองแล้วถูกใจรสชาติดั้งเดิม
ถ้าเข้มเหมือนเดิมแบบนี้พี่ขอลองชิมความเข้มของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ขวดนี้ซะหน่อยนะฮะว่าจะเข้มเหมือนเดิมไหมครับน้องเมย์
ได้เลยค่ะ
อ่านี่
นี่มันต้องกรวบอย่างนี้
กรึบเลย อืม สดชื่นแบบนี้มีวิตามิน บี รวมสูงแน่ๆน้องครับจัด เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ คนนี้มาให้พี่เลยสิบลังครับผมต้องจัดไว้ติดตู้เย็นที่บ้านแล้วนะครับผม
ได้เลยค่ะ
โอ้ย
เป็นเป็นอะไร
เหรียญบาทนี่ดูว่าเป็นอะไรกันเรากลับมาเร็วๆๆ
ลูกค้าชอบดี
เอางี้เลยอ่ะในเมื่อพี่นุ้ยเนี่ยสังเกตแบบนี้
สงสัยมัน
สงสัยแบบนี้
ว่ามันแปลก
ถ้าอย่างนั้นน่ะเดี๋ยวน้องมาเราต้องคุยต้องถามเลยพี่
จับตาดูมันให้ดีนะ
น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงอยู่ พักหลังนี่เดินถอยหลังด้วย
เบาหวานขึ้นป่ะวะเดินแปลกๆวะเฮ้ยเข้าไปคุยกับมันดิ
แจ๊ด พี่อะ เป็นห่วงนะเว้ยรักหนูนะ
มันจะออกยากนะ เหยียบไปหน่อยพี่เหยียบไปหน่อยแขน
อ้าวไปถือตัวดังเลยถือตัว
ไม่ ฉีดวัคซีนมาด้วยแขน
กันอะไรกัน
ฮะ
กันอะไร
กันไข้หวัดไง
ออกไข้หวัด
ใช่ยิบ
สายพันธุ์ไหน
สายพันธุ์ขาสายพันธุ์ขาเมื่อวานล้มเนี่ยไปเดินไปหลังทีวี
พี่นุ้ย มันก็ยังเล่นมุกอะไรเหมือนเดิมนะพี่มันไม่ได้แปลก
แสดงว่าไปซ้อมมุกมาคนเดียวแล้วเนี่ยเข้าไปคุยกับมันดีๆดิ
แจ๊ดหนูเป็นอะไรหรือเปล่า มีอะไรบอกพี่ได้นะมีปัญหาอะไรปะเนี่ย
เป็นไรพี่ผมไม่ได้เป็นอะไรผมก็ปกติดีเออ
มีอะไรบอกพี่ดีกว่า
ฮะ
มึงอย่าไปคุยกับไอ้บอลมัน พอที่มึงคุยกับมันแล้วแล้วก็ มันจะหาข้อมูล เพื่อมาอำมึง
บ้าหรือเปล่าเขาก็ทักทายปกติทุกวันเออเพิ่งมาไม่รู้อะไรหรอก
มึงเชื่อกู เดี๋ยวมันก็ต้องอำมึงไอ้บอล มันไว้ใจไม่ได้
มึงอยู่เฉยๆดีกว่าไม่ต้องยุ่งกับกูหรอกเออกูคุยกับเขาเอง
แล้วแต่
อะไร
ฮะ
หนักอะไรมีปัญหาทางบ้านเลยปะเนี่ยแจ๊ดหนูว่าหนูยังดูดหนูหลอนปะเนี่ย
ดูดบ้าอะไรเล่า
อ้าวแล้วเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ
รู้งี้กูเชื่อมึงแต่แรกนะเนี่ย ผมไม่ได้ดูด
ไป ตักไปดูน้องมาหน่อยดิไป
เฮ้ยแจ๊ดช่วงนี้น้องอ่ะ แปลกไปจริงๆนะเว้ย ทุกคนเป็นห่วงเองอยู่นะเว้ยแจ๊ดฮะเหนื่อยไหมเนี่ย
เห็นไหมมันถามมึงเหนื่อยไหมน้องเหนื่อยไหมน้อง เดี๋ยววันเนี้ย มันก็ต้องให้มึงเล่นเป็นตัวนู้นตัวนี้ มันก็ถามไปงั้นแหละ จริงๆแล้วมันก็ต้องให้มึงเล่นอยู่ดี
มึงก็บ้าหรือเปล่าเออเขาไม่ได้ใช้งานกูหนักขนาดนั้นหรอกมึงเห็นอันนี้ไหมอันแรกของวันเลยอ่ะ มึงไปมองเขาผิดอคติเขาเออเขาก็ฝากความหวังไว้กับเราเราก็เล่นให้เขาเต็มที่มันก็แค่นั้นเอง
แต่กูว่ามันเยอะเกินไป
มันจะไปเยอะแยะอะไรเราเออ
มึงเห็นไหมล่ะเวลาแต่งตัวบ้าๆบอๆมึงหลุยบอลแต่งอย่างเดียวไอสัตว์นี่เคยไหม
กูก็รู้เขาเขาติดหล่อเขาก็ไม่อยากแต่งอะไรเหมือนพวกกูหรอก
อันนี้จับใจ
เออ
ไอ้เหี้ย
เขาก็แต่งอะไรบ้าๆบอ
พูดเยอะนะมึงเนี่ย
คนเขาติดหล่อเออเราก็ต้องเข้าใจว่าใครเป็นยังไงอยู่รวมกันน่ะมันต้องเข้าใจกัน
เฮ้ย แจ๊ด ไปยกเวทบ้างนะน้อง
ฮะ
ทำไมแขนมึงฟีบบ้างวะ ไอ้แจ๊ดไปยกเวทบ้างมึงดูกูดิเห็นไหมเนี่ยกล้ามเป็นกล้ามนะเว้ย
ไม่ ไม่คอลเลคชันใหม่ไงก็ต้องเอาเอา
ย้วยเลยเนี่ย
ลองดูว่ากระเป๋าฮูดมันใช้ดีเปล่า
อ๋อเฮ้ยแจ๊ดน้องรักของพี่คลิปนี้นะเว้ยคลิปใหม่เอี่ยมเลยโคตรเหมาะกับน้องเลยนะเว้ยเชื่อพี่น้องคมลั่นแชร์ อันเนี้ยปังน้องเล่นเปล่า ดังเลยนะเว้ย
อะไรอีกอะ
มึงบอกไปเลยบอกมันไปเลย
มึงให้บอกว่าอะไร
เล่นเองบ้างไอ้เหี้ย
มึงจะให้กูไปพูดกับเขาอย่างนั้นเหรอเออแต่เขาเป็นคนเจ้าของบริษัทเขาต้องคิดบทคิดอะไรกูไม่มีหน้าที่ตัดสินใจอะไรหรอก
แล้วแต่
ส่งมาเลยพี่
ปล่อยเองก็บอกมา
ส่งมาเลยพี่ได้หมดแหละ
โอเคดี
เออไป
ทุกคนบอกแล้วว่าเองต้องเล่นอันเนี้ยปังเด็กนี้ก็ดีนะ
มันมีแปลกๆมากเลยนะเนี่ยเอ้ยว่าแต่ร้านเสื้อของน้องเป็นไงบ้างอะ
มาแรงเลย
ขยันออกจริงเดี๋ยวนี่มือกูงออยู่แล้วข้างในเลย ไอ้สัตว์โลกว่าได้หัวมึงเนี่ย หนักชิบหายแล้วขยันขยันขึ้นมาด้วย
ไอ้คนเนี้ยก็ดีตัวดีเลยแหละไอ้นี่ก็ผู้ใหญ่ใช้ไม่ได้มึงอย่าไปคุยกับมัน เดี๋ยวมันก็ต้องอำเสื้อร้านมึงอีก
โอ้นี่ในนี้นะกูการันตีเลยพี่นุ้ยนะเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพอยู่แล้วเขาไม่เคยทำลายจิตใจน้องๆหรอก
พี่บอกตรงนะเสื้อร้านมึงเนี่ยโอ้โหกูมาใส่เหมือนปอกหมอนมากเลย เจ เอฟ พี เค เค กูต้องใส่กาหารเหมือนเดิมแล้วเนี่ยสบายๆเลยไม่มีไซส์พี่ทำมาบ้างเหรอน้อง
กูไม่เข็ดจริงๆเลยนะกูน่าเชื่อมึงแต่แรกเนี่ย ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวรอบหน้าผมนี่ให้
ได้ได้ได้
เดี๋ยวคอลเลคชันใหม่ผมทำให้เฉพาะพี่นุ้ย
แต่สวยทุกตัวแหละแต่พี่ดูแลตัวเองไม่ดีไงพี่ปล่อยให้อ้วนไปถ้าหุ่นดีๆเหมือนร่างทองเหมือนตั๊กเหมือนบอลเงี้ยพี่ก็ใส่ของน้องสวย
อ่า เออได้พี่ไม่เป็นไรผมจัดการให้
เออโอเค
ได้ได้พี่ได้
เอ๊ะไอ้แจ๊ดกูนะในฐานะเป็นพี่มึงนะเนี่ยตอนนี้ทุกคนเขาเป็นห่วงมึงมากเลยนะเขาก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้มึงเป็นยังไงบ้างเออทำงานเหนื่อยไหมเออทุกคนก็อยากให้มึงพักผ่อนนะอยากให้มึงหางานหาการอะไรทำนะถ้าเกิดว่า
อืม
มึงว่างมากมึงก็ออกกำลังกายบ้างนะมึงไม่ใช่เอากินแต่เหล้ากูก็ห่วงสุขภาพไงเพราะถ้ามึงไม่หลับไม่นอนเนี่ยนะมึงทำงานหนักเช้ามาอ่ะพอเย็นมึงก็กินเหล้าอีกแล้วพอตื่นมามึงก็เพลียเออกูก็
อะไรกัน
ไอ้หลุยนี่เสมอต้นเสมอปลายนะ
เรื่องงานเหรอ
เรื่องเหม็นน่ะ
ทำไมล่ะเขาก็ตื่นเช้านี่ล่าสุดกูเพิ่งรู้เนี่ยเขาแก่แล้วไงหลงหลงลืมเอาโฟมล้างหน้ามาแปรงฟัน มันจะไม่เหม็นได้ไงเอามึงว่าป่ะคนเราแปรงไอ้โฟมล้างหน้ามาแปรงฟันอ่ะมันต้องเหม็นอยู่แล้วเออมันก็ทนทนหน่อยแค่นั้นเอง
เหม็นแบบไม่น่าให้อภัย
เออเอานะทนทนหน่อยอะไรพี่หลุย
แจ๊ดตอนนี้นะมึงก็โตแล้วมึงไม่ใช่เด็กเหมือนสมัยก่อนนะมึงก็มีลูกมีครอบครัวมึงก็ต้องดูแลตัวเองนะแล้วมึงก็ต้องดูแลสุขภาพสำคัญมากคือสุขภาพเรื่องการกินสำคัญไอ้เหล้าเบียร์นะก็กินให้มันพอเออเฮ้ยให้เลือดมาสูบฉีดนะแต่ไม่ใช่ว่ามึงก็มันกินทุกวันมึงกินจนเมียมึงด่ามึงคิดดูสิเออบางทีมันก็เห็นเป็นห่วงสุขภาพมึงมันก็ไม่อยากให้มึงนะเป็นอะไรนะไอ้กูเป็นพี่นะกูก็ไม่ได้อยู่ด้วยไงเออถ้าอยู่ด้วยอยู่ใกล้มันจะมีเออเวลาเฮ้ยน้องแค่นี้พอก่อนนะเออมึงนอนมึงพักผ่อนเฮ้ย
อะไรอีกอะ
ทะลุแมสกันเลยทีเดียว
เออมึงก็ทนทนฟังเขาบ่นหน่อยเออคนเขาเป็นห่วงกูเออมึงก็แทนที่จะรับข้อมูลร่วมกัน
เออนี่ไอ้แจ๊ดกูว่านะ มึงอะนะต้องฟังคนอื่นเขาบ้างนะไม่ใช่เอาแต่ใจตัวเองนะแล้วลดทิฐิตัวเองลงบ้างอะไรที่รับไม่ได้ก็เออฟังฟังผ่านผ่านไปไม่ใช่ว่ามึงเอาทุกเรื่องเข้าใจไหมเว้ยเว้นเฮ้ย ชีวิตมึง
พี่หลุย เวนอม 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 ไอ้จับตายเลย
โอ้โหนี่เก่งว่าเวนอมอย่างนี้พี่หลุยอะ
เวนอม
แจ๊ดพี่ไม่ได้คิดจะฆ่าแจ๊ดพี่ไม่ได้คิดจะฆ่า
เวนอมว่าอะไรเวนอมว่าอะไร
ไอ้หลุย มัน เน่าไหน
ก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบรีบอย่าช้าก็มาดิครับ